คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กด,ดติดตามด้วยนะครับผมนะถ้าทุกคนไม่กดไลค์กดติดตามหมาตัวน,นี้จะตายนะครับผมโอ้โหทุกคนไอ้หมาตัวน,นี้ก็แปงลงร่างนะทุกคนโอ้โหหมามันดีใจนะครับโอ้ไปดูคลิปกันต่อกันเลยดีกว่าทุกคนไอ้โยทุกคนสวัสดีครับก็วันนี้อยู่กับพี่สิดต้นเนี่ยทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับผมเออแบบว่าตอนนี้พี่หวานเอพยทุกคนคือวันนี้เราจะมาแกล้งพี่หวานเนี่ยนะผมนะคือวันเนี้ย พี่ชวนพี่หวานมาชิปสร้าง,างบ้านนะผมนะแต่เราจะแอบโกงพี่หวานทุกคนแอบแบบว่าแอบสร้างบ้านเหมือนพี่หวานนะครับแบบแกล้งพี่หวานทุกคนนะก็นะครับคือบล็อกเนี่ยมันไม่ใช่บล็อกปกติทุกคนทุกคนอาจจะเห็นมันแบบเป็นบล็อกหญ้าปกตินะครับแต่ไม่ใช่ครับทุกคนมันคือบล็อกกล้องหุนนั่นเองทุกคนเห็นปะมันไม่ใช่บล็อกหน่นมันเป็นบล็อกที่แบบว่าสามารถมองสะท้อนได้ครับนี่ คือผมจะแบบมองเห็นแบบสิ่งที่หวานสร้างนะครับแล้วผมก็จะสร้างเรียนแบบหวานแล้วหวานที่จะตกใจแบบโอ้การไม่วหวทำไมการแบบว่าทำไมที่รักถึงแบบว่าเออใจตรงกันจังเลยนะครับผมนะประมาณนี้นะคนและถ้าและถ้าหวานแบบว่าจะมาแอบ,บดูของผมนะครับผมก็มีคําสั่งเขาเรียกเบอร์ดิบนะทุกคนผมก็จะปรับเป็น เซตม่เอ่อเซตเป็นบบดินปกติครับเผื่อ <_ C _> e> พี่หวานสงสัยนะครับผมมีเวลาหวานแบบจะมาดูของพี่ครับแต่ผมไม่หวานดูหรอกทุกคนนี่ก้อนดูนะครับพี่ก็จะเห็นของหวานนะครับหวานไม่เห็นของพี่นะครับพี่จะเห็นแบบเป็นบล็อกเดียว,วะทุกคนคือมอสดำมันคือมอสที่ชื่อว่าซีเค็ด o ูมครับทุกคนคือมันเป็นมอสที่แบบนี่ครับทุกคนถ้าบางถ้าวางมันบล็อกไหนนะครับมันก็จะแบบ เนี่ยสะท้อนแสงมันจะเป็นมุมของมันเนาะทุกคนก็เดี๋ยวผมขอเรียกว่าเปิดคลิปให้เสร็จก่อนที่พี่หวานจะแบบกลับมาผมนะคลิปนี้ไม่มีคําถามทายคลิปเลบผมนะก็ถ้าอยากให้แกล้งพี่หวานจะวิธีอะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาได้นะทุกคนนะโอเคไปดูคลิปกันเลยดีกว่าทุกคนไปกันโอเคขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยผมวันนี้ก็อยู่กับพี่ฟิตร์เหมือนเดิมอยู่พี่หวานโฟกัสซี่นะครับผมนะก็คือนะครับผมวันนี้เราจะมาแข่งสร้างกันนะหวานตัวมือเลยตัวมือแตะแอะแอะ เย่ก <Yeah. S 2> ็วันนี้เราจะมาแสงเอ่อแสงทุยแข่งสร้างตามคําบอกนะก็คือรอบละห้าทีนะหวานคือแบบว่าสมมุติเขาจะบอกให้แกรสร้างอ่าอะไรนะก็เรียกว่าอะไรอะพีระมิดสร้างบ้านสร้างอะไรเงี้ยแกก็ต้องสร้างนะเข้ใจะเปล่าอืออือก็คือนะครับใครสร้างสวยสุด,สดก็จะได้ก็ก็จะชนะนะครับผม คือแบบเราจะถ่ายแบบน้องๆโหวตกันนะครับผมนะว่าแบบใครสร้างสวยกว่ากันนะครับผมพี่น้ำหวานไปวันนี้พี่น้ำหวานน่ารักจังเลยดูดิทุกคนพี่น้ำหวานโคตรน่ารักเลยอ่ะน่ารักทุกวันอยู่แล้วทุกคนครับพี่ราบพี่น้ำหวานน่ารักอ่ะกดไลค์คนหนึ่งไลค์พี่น้ำหวานนะทุกคนนี่เห็นปะโคตรสวยเซ็กซี่พี่น้ำหวานสุดเซ็กซี่เอ้าปี้ดังแป๊ะเฮ้ย โอเคหวานเรามาเริ่มรอบแรกกันดีกว่านะครับเหัวข้อแรกก็คือนะหวานจะเป็นหัวข้อสร้างนี้ก็กันต้นกระบองเพชรใช่แล้วต้นกระบองเพชรหวานจับเวลาห้ทีเดียวเคเปิดโปกจับเวลาไปเนึ่งนะทุกคนอยู่ไหนวะเออแป๊บหนึ่งทุกคนเหมือนสมองตันตอนเนี้ยหวานได้เวลาแล้วหวานพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้ว ต้องพร้อมแมหวานครับคุณต้องพร้อมไหมครับผมพ,พ,พร้อมครับผมจับตาสามส่วนหนึ่งจับตาครับจิ๊บหาทีครับผม่ทุกคน,คนาจะก,ก๊ปอปปี้ตามพี่หวานนะครับน,นี่พี่ห<ไ>วานใช้บล็อกอะไรอะ่ะบล็อกอะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคนไม่ต้องนับแล้วกันเลยทุกคนสร้างไปก่อ,อนนี่อันนี้เออแล้วก็จะสร้างตามนะครับจิ๊บ๊บมันนี่ค่อนข้างแหลกเลยนะครับทุกคนขออภัยนะครับคือมันมันแหลกะครับ นนน้าั่เียทพี่รักสร้างต้นกระบอกเพชรจริงไหมเนี่ยต้นกระบอกเพชรไงอ๋อมันไม่เหมือนต้นกระบองเพชรเจ๊บุรีต้นกระบอกเพชรเหรออะไรเขาไม่เห็นแกเขาจะเห็นได้ไงเออแล้วแกรู้ได้ไงว่าเขาสร้างต้นกระบอกเพชรหรือเปล่าเขาก็ดาวไปอ่ะเผื่อแกสร้างอย่างงูอย่างนี้แกชอบสร้างมั่วไงเออน่เามัใจว่าอย่างนี้นะทุกคนนี้เฮ้ยกระตุกเออทุกคนมันมันกระตุกนะทุกคนเพราะว่ามอสมันแบบอย่าเงี้ยมันกากันไม่ใช่กากมันมันมันแหลกเว้ยมันแหลกมันแหลกเพราะอะไรก็ไม่รู้ อะไรวะเนี่ยจินนาสั่งหวานใช้เอวดิดเป็นบ้ามันสามารถใช้เอวดิดสร้างได้นะไม่ใช้ครับทำไมอ่ะใช้เป็นเลยทุกคนต้องยุ่งยากมากกว่ดคลาสติสเปิดวันที่เราสร้างกันปกติดีกว่าแต่ว่าทุกคนที่ยากในการสร้างก็คือจะทำไงให้บอกมันตรงเนี่ยตึงมันบิดไปบิดมาต้องหามุมดีๆโอ้โหทุกคนยิ่งขะฮะยิ่งแล้วใหญ่การทำเงียบจังก็เขากำลังตั้งใจสร้างอยู่เขากำลังตั้งใจสร้างอยู่ที่รักเขาว่าไงเขาก็ต้องทำละ ชนะแกอ่ะแกห้ามก๊อปปี้ผลงานเขาได้เขาจะปะใครก๊อปใครเอาดีดีมาแล้จะมาวางหวานไม่รู้ตัวเลยคนเพราะอีกฝ่ายนึ่งมันพี่หวานจะมองเห็นผมเป็นดินนะครับโอเคต่อไปก็ไปแล้วนี่มันเป็นกระถางต้นไม้นี่พี่หวานสร้างใช่ปะอืมอุ๊ยคนจริงเราไม่ต้องสร้างก็ได้นะครับเราแบบว่าบินไปแล้วก็ก๊อปปี้ก็ได้นะ ว่าเราเราดูเป็นครั้งคาดีกว่าครับทุกคนเดี๋ยวเราอันนี้เอาทับนี้เป็นอันนี้กว่าขอขอลองก่อนนะทุกคนม่ิสอะไรอ่ะก็แบบมีลองผิดลองถูกกันนั่งชีวิตเลยเนาะแล้วก็อนนี้ที่ทำอะไรผิดวะอู้นี่ไงทำผิดมหายเลยที่ผมขอเปลี่ยนเป็ฟาสต์บล็อกนะครับเปลี่ยนเป็นดินธรรมดาทุกคนเพราะมันแหลกมากเลยครับทุกคนนี่อย่างนี้ครับี่หวานนีจะไม่สงสัยนะทุกคน ที่รักถึงไหนเนี่ยถึงนั่นแหละโอ้ว้าวว้าวว้าวโอ้โอ้โอ้หวานสร้างสวยนะหวานสร้างสวยนะครับเหลือร้านหนึ่งนาทีอ่ะอะไรเหลือร้านหนึ่งนาทีไงหนึ่งนาทีเออชิวชิวทีนี้จบทุกคนจะมีสร้างตามไปทุกคนทุยคนน่ารักนะสวยนะน่ารักใช่น่ารักเหมือนน่ารักเหมือนที่รักผมว่ามันน่ารักเหมือนพี่หวานเลยนะครับแต่ข้างล่างดีเป็นไงทุกคน ดูแบบว่าทำไมพี่ต้องหวานก็จะครับแม่งเรามาตกตใงอย่างอื่นเพิ่มดีกว่าทุกคนชอบเวลาพี่หรือว่าพี่หวานแบบว่าทะเลาะกันอะชอบเป็นไหนมากกว่าทุกคนแบบว่ารักกันหรือว่าแบบทะเลาะกันแบบตบตีกันอุ๊ยสวยสวยเลยเนี่ยมาถึงมาถึงที่สวยเลยกระบองเพชรสวยนี่หมายถึงแกหรือว่ากระบองเพชรเนี่ยเม่งเขาเลยพี่รักถึงไหนแล้วเอ้ยเหลือเวลา28วินาทะหวานต้องรีบสร้างคุณต้องรีบสร้างนะครับคุณเออ่ฟุกิซ่เสร็จแล้วครับ โอ้ยยังไม่เสร็จเลยอ่ะ,ะรอแป๊บหนึ่งนะใช่ทุกคนเหมือนหวานมากเลยครับตอนนี้เ,เดี๋ยวเราจะ โอ้ยลืบใส่น้ำไม่ได้ไม่ได้ิินนึงออใส่ผิดนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราพับไอ้ตรงนี้ให้มันเป็นเหมือนเดิมก่อนนะครับเดี๋ยวหวานจะนี่ปรับเป็นอย่างงี้ครับหวานจะได้ไม่สงสัยนะครับผมทุกคนเอ้ยหวานหมดเวลาแล้วครับทุกคนหมดเวลาเป็นนานแล้วโอ้โหเขาเขาลืมอ่ะที่รักเสร็จแล้วนะเขาลืมว่ามาหมดเวลาเป็นนานแล้วมาเรามาดูของใครกันก่อนดีทุกคนดูของหวานก่อนดีไหมเดี๋ยวเข้าไปดูของแกก่อนแล้วกันนี่โอ้โอเคแกก๊อบเขาผมเนี่ย ก๊อปอะไรทีล kind of ้ก oh, so ็อยู่ของเขาดิก๊อปอะไรดูนี่เกการแกก๊อปเขาแกเขาอยู่ตรงนี้ตลอดเลยเขาไม่ได้ก๊อปเขาไม่อยู่ตรงนี้ตลอดโอ้โหเขาคิดของเขามาตั้งนานแกนี่แหละก๊อปแน่นอนเลยก๊อปนี่ใส่ไม่ดีเลยทุกคนอทุกคนเมื่มาบวกกันนะครับว่าว่าใครจะได้นะครับผม แต่ผมว่าของผมสวยกว่านะทุกคนดูดิของผมโคตรสวยเลยอะ่ะโคตรเลยเทีนเยนแหละพี่โคตรเทนั้นแหละโคตรหมดเลยครบับพี่เทีนั้นเลยทีมทีมพี่หวานกับทีมพี่การนะครับมาแล้วไปต่ออันที่สองเลยดีกว่านะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาไปเคลียร์สนามให้แป๊บหนึ่งน,นั่นเดี๋ยวเคลียร์สนามให้นะครับคุณสวย Two later hours โอเคหวานตาแรกก็จบแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มตาต่อไปกันดีกว่านะครับตาต่อไปขอขอเปขาอ,อีกล่ละเออเขาไม่ครบกันหรอก,กอนะตาต,ต่อไปเราจับเวลา1ินาทีดีกว่าหวานสิบนาทีสร้างใหญ่ๆหวานอยากสร้างอะไรอาเขาไอเกเลือยเลยแกอยากสร้างอะไรอ่ะเขาอยากสร้างข้านมไข่มุกข้านมไข่มุก1ิบนาทีเหรออ่าได้เลยมาทุกคน เฮ้ยเปลี่ยนทันเปล่าเอ้ยเปลี่ยนเออเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนได้ครับเ,เปลี่ยน,นไ,ได้ครับใ,ให้พี่ท้าหวานคนส่วนนะครับ <S <S เดี๋ยวเอาเ,<ๆ>เลยครับเฮ้ยจ<ๆ>้าอะไรฮะยฉันทำไงบู๊ครับเจ้าฉันทำไงบู๊อีกแล้วเหรออ่าก็ได้ก็ได้มามามาเดี๋ยวเขาขอตั้งเวลาแป๊บนึงนะ 2> 2 hours later hours Two จับเวลาสิบนาทีนะคุณผู้หญิงเราต้องดูต้นแบบก่อนนะครับให้นไปก่อนแล้วกันทุกคนช่วยง่ายเลยทุกคนไม่ดีกว่าว่าเราเรารอพี่หวานสร้างก่อนดีกว่าทุกคน เราแอบดูทุกคนแอบดูนี้เออแอบดูนี้ก็ได้นี่ว<ต>่าเออแอบดูนี้ดีกว่าทุกคนม,ม, <า S 2> มันจะได้ไม่แหลกไงสรุปลงมดมาเพื่ออะไรครับทุกคน,กนถึงไหนแล้วจ้ายอย่างนี้ใช่ปะเ, <m> เขาก็กำลังทำชานมไข่มุกข,ของเขาอยู่มันอร่อยมากที่รักอยากก๊อปปี้นะเขาจะปะแกนั่นแหละอย่ามาก,ก๊อปเขา เขาสายคี่ตรงหัวต้องงานมาลองกอล์ฟแกคือเขาไม่ได้ไปดูของแกนะจริงๆโอ้มันเหมือนเหมือนเขากำลังสร้างคนอยู่เลยอะโล้วทำยากจังเลยดันเนี่ยแล้วเขากำลังทำชานมไข่มุกอยู่เขาทำได้สวยมากอันเนี้ยโอเคอันติสวัสดีกว่าทุกคนอุ้ยอันติคนนี่ครับทุกคนเราจะสร้างแบบเต็มพิกัดนะครับการก๊อปเต็มเต็มพิกัดทุกคนเต็มพิกัด เขากลัวเกกรอบมากเลยอะแกเขากลัวเกกรอบเหมือนกันเนี่ยแกอย่ามาลองว่าเขากรอบเลยเขาคิดของเขาตั้งนานเหมือนกันไม่ใช่กรอบใครเอาดีแกกรอบเขาไม่เอานะหวานมันไม่ดีนะเวลาการกรอบเนี่ยถ้าเขาเห็นแกแบบว่าโผล่หัวมาไม่ได้เสียวเดียวนะเขาจะล้อแกเลยโอ้แกจะไม่มีวันเห็นเพราะเขาไม่เคยกรอบหวานเขาไม่เคยกรอบแกที่รักอยากกรอบหนีนะเขาจะแบบนี่เขากำลังสร้างแบบทุจริตอยู่นะ สุดเจริตหรือเปล่าเออใช่สุดเจลีนก็คิดว่าหวานก็ทำประมาณนี้นะครับชานมนี่เหมือนน้ำชานมอ่ะแต่ผมว่าผมควรจะใส่ไข่มุกลงไปด้วยนะครับไข่มุกก็ไข่มุกควรเอาบล็อกอะไรอ่ะบล็อกนี้ไหมนี่ทุกคนแล้วไม่ต้องเหมือนพี่หวานเป๊ะนะครับแต่ต้องสวยกว่าพี่หวานนะครับทุกคนอืม็นไง มันมัน,ม,นมันเหมือนชานมมะเนี่ยก็เหมือนอย่างนั้นทุกคนเียเล้มาเออมันมันก็ดูดูน่ากินดูน่ากินไหมทุกคนน่ากินด้วยอ๋อจะน่ากินมากโอ้ยของเขามันดูดูน่ากินมากเลยอะ่ะดูอีกรอบกันอุย้ยนีกมากเลยผมว่าผมผมน่าจะเสร็จแล้วนะแต่ผมน่าจะลอกเรียนพี่หวานอีกอ่ะทุกคนเดี๋ยวรอลอกเรียนนะครับทุกคน ก็ตกแต่งของเราไปพนางพรลาลังนะครับด้วยความสวยว้าวไม่ได้นะเราควรเติมสีให้หลอดน้ำหน่อยครับเป็นสีแดงแล้วกันทุกคนอโอ้ใช้ได้อยู่นะครับแต่มันอยู่ไม่ค่อยเหมือนชานนไข่มุกเลยอะัน <c oughs> เหมือนอะไรก็ไม่รู้อะ <ผม S 1> ทุกคนโอ้โหมันอร่อยหน้านะหน้าอร่อยมากเพราะว่าหวานทำผิดได้นะเนี่ยโอเล่าคนไปแล้วกันไปแล้วกัน ว้าวพอวาดทำอย่างนี้นะครับเราก็จะก๊อปปี้นะกันทุกคนก๊อปปี้ยังไงดีแล้วก็ท่านก็ตกมันวายทุกคนไช่ปะพอดีผมเป็นแบบเป็นคนขี้ก๊อปนะทุกคนที่รักอยากก๊อปปี้นะเข้าใจป่ะก๊อปป์นะรเราเป็นขี้ก๊อปครับนี่เป็นไงไงทุกคนโคตรสวยอะครับก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ทุบเองข้างในออกดีกว่าน,นะครับ,บดูไม่สวยเลยอ่ะใช้ได้อยู่นะครับแล้วผมดูอีกรอบๆมันอ้หวานก็สวยเห็นหน้าที่เราทำเสร็จยังเนี่ยมันยากมากโอเ,เขาว่ามันง่ายมากนะครับเขาวิล่าเหลือเวลาอีกสามนาทีเองนะไม่รอสินาทีไม่ใช่อไ,ไม่ก็เหลือเหลืออีกสามนาทีไงต้องการสร้างนานแล้วงไงเราปรับให้พี่หวานได้แล้วนะพี่หวานแรงไดครับเขาก็แอบดูอยู่ห่างอย่างหงุดหัวดเลยว้าวโหดโฮ้ยน่ารักด้วยผมทำตามดีกว่าทุกคนเพราะที่ผมไม่ค่อยมีความคิดเป็นของตัวเองนะครับ โอเคเขานั่นจะเสร็จละทีี้เขาก็เสร็จแล้วเหมือนกันเหลือว่าเหลืออีกสองาทิตย์มาเรามาจบกันเลยดีกว่าทุกคนมาขอหยุดนะครับโอเคทุกคนเราก็จะมาเขาเรียกว่าเฉลยกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราจะคั้งนี้จะเขาเรียกว่าทลายกระแพงลงมาดีกว่าทุกคนเพื่อความแบบมันฟักกิมบิชิอะทุกคนนะเอ้ยไม่ทลายดีกว่าทุกคนไม่ทลายดีกว่าครับอ่านี่รักนี่ของนี่รักก็จะเป็นประมาณนี้ครับเออใช่น่ารักมากทุกคนอ้วนอยไาไปดูของเขาเดี๋ยวนี้เลยไปดูเดี๋ยวนี้เลยนนั่ไงกปล ก๊อปบ้าอะไรเขาไม่ได้ก๊อปแกแกเขามีน้ำอยู่แกไม่มีน้ำแล้วดูไข่มุกแกดีไปเหลวๆเละๆอะไรไม่มันเป็นเท็กเจอร์หวานข้อะไรก็ไม่รู้เอาแล้วแล้วถ่ายมุกบ้านแกมันเป็นสีน้ำสีฟ้าแกทำไมแกจะเป็นอย่างนั้นวะเรื่องมุกยังไม่ใส่ไม่ไข่มุกบ้านแกน้ำสีฟ้าละหวานแตามันดูอุบาทว์มากเลยครับจิ๊บอะไรที่แล้วก็มาดูใกล้ๆอ่ะมาดูใกล้ๆดิมาดูใกล้ใช่ที่แรกก็ลองหันหลังดู อะไรเนี่ยนี่มันคือบล็อกเล่าหงนหวานคือเขาแกล้งแกแบบแก้งแบบว่าทำเหมือนนะเข้าใจปะโอ้โหทุกคนดูดิแล้วมีหน้ามาบอกหวานก่อนเลยดิอันนี้เป็นเป็นเป็นดินนะแล้วดูนี่นะดูนี่นะ โอ้โหดูการทำตัวดี่น่ากระบองเพชรยังเหมือนกันนะเฮ้ยแต่ย่าสร้างสวยมากกันนะก็อยู่แล้วครับก็แบบอืมก็อยู่หรอกเอ่อทุกคนก็สหรัปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะขอห้าพันไลค์มันเดือนไม่ผมอยากที่แกล้วหวานเป็นอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมนะคอนเทนต์นี้ก็เป็นของฝ้าหลังนะครับพี่ก็คือเขาไปเจอมาในอ่อินเทอร์เน็ตหวานแล้เลยลองเอามาทำตามนะครับขอโทษนะหวานเออมต้องมาขอโทษเลยครั้งหน้าอาจจะแกล้วกันแน่นอนทุกคนอยากให้แกล้วเป็นอะไร หรืออะไรยังไงก็คอมมิตนมาบอกหวานได้โนะอ,อเค<อ>ทุกคนออก็ลิปนีดด้ขอตัวลาไปก่อนเจี๊ยมใหม่อนเช่นเดิมผมบ๊ายบาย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 